สวัสดีครับ เจอกันอีกแล้วนะครับ วันนี้ก็มีงาน PCX กุญแจรีโมทใช้งานไม่ได้นะครับ ลูกค้าส่งกล่อง FCU หรือว่ากล่องรีโมทมาให้ทางร้านช่างเมย์เช็คให้นะครับ ตัวนี้เป็นปี 2016-17 นะครับ อาการคือ รีโมทมีไฟขึ้นปกตินะครับ แต่ว่าใช้งานไม่ได้ บิดเตาแก๊สสตาร์ทไม่ได้นะครับ สวิตช์ on ไม่ได้สังเกตดูนะครับนี่กดไฟ solenoid จะไม่ขึ้นนะครับ ก็ส่งมาเช็คก็เช็คให้เรียบร้อยแล้ว สาเหตุเป็นเพราะรีโมทเสียนะครับ ตัวนี้เปิดไว้แล้วนะครับ ตัวเก่าของลูกค้าเห็นไหมครับไฟจะเป็นสีเขียวแต่ถ้าเราปิดมันจะเป็นสีแดงครับ นี่คือปิดรีโมทนะครับ เปิดตั้งไว้นะครับ ลองบิดสวิตช์ on ดูไม่ได้นะครับ ผมทำตัวใหม่ให้แล้วนะครับ ตัวนี้เดี๋ยวลองเปิดรีโมทใช้ดู เดี๋ยวเป็นสีเขียวก่อนโอเค เห็นไหมครับ ไฟ solenoid จะขึ้น เราบิด on ตัวนี้ใช้ได้แล้วนะครับ ปิดกุญแจ กดรีโมทดูเห็นไหมครับ จะมีเสียงตอบรับ ตัวเก่ากดก็ไม่มีอะไรนะครับ แสดงว่ารีโมทเสียนะครับ ก็แค่ทำรีโมทไปก็ใช้ได้แล้วนะครับ ตัวนี้ครับผม ถ้าของใครมีปัญหาจะส่งมาตรวจสอบก็ได้เลยนะครับ ติดต่อสอบถามมาได้นะครับ หรือโทรมาก็ได้นะครับ ขอบคุณครับ